สวัสดีค่ะ เยมนะคะ ตอนนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปี ปัจจุบันทำงานอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ทำงานอยู่ฝ่ายบริการลูกค้า โดยส่วนตัวเป็นคนชอบความสวยความงามอยู่แล้วค่ะ และเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีตลอดเวลา ด้วยของโลกปัจจุบันนี้ค่ะ เทรนด์ความสวยความงามมีการอัปเดตอยู่เสมอ เยมก็จะคอยอัปเดตแม้กระทั่งเทรนด์การทำศัลยกรรมค่ะ ว่าไปกันถึงไหนแล้ว ถ้าไม่สวยวันนี้จะสวยวันไหนล่ะคะ เยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดเล็กหรือผ่าตัดใหญ่ สิ่งแรกที่เยมจะเตรียมเลยก็คือ หาตัวช่วยค่ะ หาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยเรื่องของการลดบวม การอักเสบ การเขียวช้ำค่ะ อย่างน้อยทานก่อน สิบถึงสิบห้า วันก่อนทำการผ่าตัดค่ะ เพราะเราหลีกเลี่ยงสภาวะนี้ไม่ได้เลยค่ะ ยิ่งคนที่ทำศัลยกรรมก็จะรู้ดีค่ะว่าการทำศัลยกรรมแต่ละครั้งอะค่ะ หลังทำศัลยกรรมจะมีความเขียวบวมช้ำเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ยิ่งเราต้องรีบใช้ใบหน้าในการทำงานไปเที่ยวและใช้ชีวิตประจำวันแล้วค่ะ เรายิ่งต้องมีระเบียบวินัยมากๆค่ะ และที่สำคัญต้องทำตามที่คุณหมอแนะนำด้วยค่ะ เพราะเราต้องโชว์ความสวยให้โลกได้รู้ อ๋อ บอกได้ค่ะ สิ่งที่ทุกคนเห็นอันดับแรกเลยก็คือจะเป็นจมูกค่ะ แล้วก็จะมีหน้าอกค่ะ แล้วก็เป็นศัลยกรรมที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเยมก็คือผ่าตัดแปลงเพศค่ะ ไม่เลยค่ะ อย่างที่เยมบอกไปเบื้องต้น ก่อนทำศัลยกรรมอะค่ะ เยมก็จะหาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติช่วยของการลดบวม การเขียวช้ำ การอักเสบอะค่ะ เพราะว่าหลังทำศัลยกรรมอะค่ะ ก็จะมีอาการนี้ที่ทุกคนจะรับทราบกันอยู่แล้วอะค่ะ หลังจากทำศัลยกรรมแล้วเราต้องรีบรักษาตัวให้หาย เพื่อที่จะได้กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะ เยมทานเจลพัท Exo ค่ะ นวัตกรรมใหม่ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบเจล จะบอกว่าตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ ลดบวม ลดการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระที่จะออกมาเยอะเลยหลังจากการผ่าตัดค่ะ ทำให้เรากลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเร็วขึ้นค่ะ มีของแถมด้วยนะคะ คือนอกจากจะหายเร็วแล้ว ยังทำให้ผิวหลังศัลยกรรมดีขึ้นด้วยค่ะเพราะมีสารสกัดจากผลไม้ถึง สิบเจ็ด ชนิด นำมาสกัดเป็นรูปแบบเจล เลยดูดซึมได้ดีกว่าแบบเม็ดและแบบผงถึง ห้า เท่าค่ะ ทำให้แผลหายได้เร็วขึ้นค่ะ สำหรับเยมก็จะคล้ายๆช่วงการเตรียมตัวก่อนเข้ารับการศัลยกรรมเลยค่ะ ทานยาตามที่คุณหมอบอก งดอาหารประเภทของหมักดองของทะเลและของแสลงค่ะ และยังคงทานเจลพัด Exo เช้าหนึ่งซอง เย็นหนึ่งซองอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่พี่ชอบมากๆเลยนะคะ คนที่ทำศัลยกรรมมักจะรู้ดีค่ะ ไม่ว่าจะศัลยกรรมผ่าตัดเล็กหรือผ่าตัดใหญ่ หรือส่วนไหนของร่างกาย อย่างเช่นบนใบหน้าค่ะ คุณหมอก็จะรัดผ้าหรือเฝือกตรงจมูกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นมัมมี่เลยก็ได้ค่ะ นี่แหละค่ะ ที่พี่กำลังจะบอกว่ามันทำให้เราทานอะไรได้ยากค่ะ จะขยับตัวหรือขยับปากก็ยาก หรือแทบจะอ้าปากไม่ได้เลยก็ว่าได้ค่ะ สิ่งที่กินได้ก็คือของเหลวค่ะ หากไม่กินก็ไม่ได้ จะสวยทั้งทีก็ต้องอดทนค่ะ เจลพัด Exo ค่ะ เป็นอาหารเสริมแบบเจล ไม่ต้องเคี้ยว ไม่ต้องขยับปากค่ะ เด็ดและดูดได้เลยค่ะ เดี๋ยวลองทานให้ดูนะคะ แน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะทำการศัลยกรรม เราต้องศึกษาข้อมูลให้เยอะๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกที่ดูแลเรา ประสบการณ์ของคุณหมอ และตัวช่วยที่จะทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะ เยี่ยมเทสมาแล้วค่ะ เจลพัด Exo ช่วยคุณได้จริงๆนะคะ
คลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ